สวัสดีครับ พบกับช่องเด่นวาไรตี้นะครับ วันนี้จะมีข่าวฝนตกหนักที่เชียงใหม่และภาคเหนือนะครับ ฝนถล่มเชียงใหม่หนักอีกระลอก ชุมชนตำบลหนองจ๊อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่อ่วมน้ำเริ่ม เพิ่มปริมาณไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนเจ้าที่เร่งช่วยเหลือรายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ช่วงเย็นของวันที่ 4 สิงหา 63 รายงานข่าวแจ้งว่าจากการที่ในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอด 2-3 วันที่ผ่านมานี้ส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำหลายสายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และจากการที่ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนั้นทำให้หลายชุมชนได้รับผลกระทบจากการที่ถูกน้ำหลากและน้ำท่วมอย่างฉับพลันนะครับ โดยล่าสุดในวันนี้มีรายงานว่ามวลน้ำที่เพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ ส่งผลให้ชาวบ้านและราษฎรในพื้นที่ บ้านแม่แก๊ดหลวงตำบลหนองจ๊อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้รับผลกระทบ จากการที่ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นท่วมบ้านเรือนที่อยู่ติดกับลำน้ำนะครับ โดยหลายจุดในพื้นที่พบว่าน้ำเอ่อล้นท่วมพื้นผิวถนนและไหลเข้าบ้านเรือน ของประชาชนหลายหลัง ทางชาวบ้านได้เร่งดำเนินการนำกระสอบทรายมาปิดกั้น เพื่อป้องกันปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ไม่ให้ไหลเข้าบ้านนะครับ ขณะที่การจราจรหลายสายในพื้นที่นั้น พบว่ารถยนต์และรถจักรยานยนต์เริ่มสัญจรไปมาลำบากเนื่องจากมีน้ำท่วมขังและคาดว่าหากยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น ซึ่งทางชาวบ้านบางรายก็ได้มีการเตรียมความพร้อมขนของและทรัพย์สินรวมถึง เครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นในที่สูงเพื่อหนีน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาอย่างฉับพลันนะครับ ขณะที่ทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ขณะนี้ก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเกาะติดสถานการณ์และได้มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งได้มีการเร่งสำรวจความเสียหายจากการเกิดน้ำท่วมในครั้งนี้ รวมไปถึงได้มีการสนับสนุนกำลังพลและอุปกรณ์ในการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือนะครับ ประชาชนหากเกิดเหตุฉุกเฉินไว้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ จากการที่ในขณะนี้ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนั้นทำให้ชาวบ้านมีความวิตกกังวลว่ามวลน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลัน จึงได้มีการขอให้ทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้มีการแจ้งข่าวสารเตือนประชาชนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในวันนี้อาจจะต้องมีการเฝ้าระวังกันตลอดทั้งคืน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็น ภาพและข่าวจาก เชียงใหม่นิวนะครับ ขอขอบคุณ หนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวนะครับ ขออนุญาตนำมาเผยแพร่เพื่อประชาสัมพันธ์และก็แจ้งเตือนให้กับ พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ ทั้งในทางภาคเหนือและก็จังหวัดเชียงใหม่ได้รับทราบนะครับ ได้มีการเตรียมการป้องกันนะครับ ซึ่งข่าวความคืบหน้าครั้งต่อไปนะครับ ช่องเด่นวาไรตี้ก็จะได้นำมาเสนอในข่าวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ